ปัจจุบันเนี่ยจาก ดับเบิลยู เอช โอ นะว่าเราพบว่ามีภาวะสมองเสื่อมหรือ dementia เนี่ยประมาณ ห้าสิบ กว่าล้านแล้วเขาคาดการณ์ว่าอีกประมาณ
มากนะอืม
ยี่สิบ กว่าปีเนี่ยจะเพิ่มขึ้น สาม เท่าคือประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านคน ถ้าตัวเลขนี้แสดงว่าเกือบทุกบ้านเนี่ยจะมีใครบางคนในบ้านที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับความจำและสมอง
อืม
แล้วถ้ามาดูในเอเชียเองเนี่ยงานวิจัยของเอเชียนะก็คือตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยก็พบว่าตัวเลขเนี่ยใกล้เคียงกันคือเพิ่มจากปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นะเพิ่มมา สองจุดห้า เท่า
อืม
ความชุกนะทีนี้ก็จะมีคนอยากรู้ครับว่าคิดว่าตัวของคนไข้เองเนี่ยเขาเสี่ยงอัลไซเมอร์หรือเปล่าเอ๊ะหรือว่าแค่หลงลืมตามอายุธรรมดา
อืม
เขาแยกกันยังไงนะครับ
จากรายงานนะครับแล้วก็สถิติต่างๆเราก็จะเจอว่าคนที่เป็นอัลไซเมอร์ส่วนใหญ่แล้วเป็นผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย
ครับผม อืมสถิติครับ อ่า
อืมมันมีเหตุผลอะไรตรงนี้ไหมครับอัลไซเมอร์อะเมื่อเป็นไปแล้วอะมันรักษาไม่ได้
รักษาไม่ได้เนาะใช่
มันได้แค่ชะลอเฉยๆ
แล้วปัจจุบันถ้าสมมติเป็นอัลไซเมอร์แล้วเขามีวิธีการรักษายังไงบ้างครับหมอกิตสวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ สองหมอ The Series กับคอนเทนต์ดีๆที่จะทำให้การเปลี่ยนพฤติกรรมเป็นเรื่องง่ายกับผมนายแพทย์จุฑศจากกายชวดลหมอกิจครับ
ผมนายแพทย์พระวิริยามเดชกุลหมอพัฒน์ครับพวกเราสองคนเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านวิทยาศาสตร์ป้องกันครับ
ก็ยินดีต้อนรับกลับมาอีกครั้งกับรายการ สองหมอ The Series นะครับจากรอบที่แล้วที่เราเคยพูดกันไปในเรื่องของการนอนใช่ซึ่งก็มีผลกับหลายๆอย่างของร่างกายเลยตั้งแต่การการกินการควบคุมอารมณ์ต่างๆรวมทั้งเรื่องของการทำงานของสมองและความจำใช่ซึ่งก็วันนี้เราก็เลยดึงหัวข้อเรื่องที่น่าสนใจอีกเรื่องนึงมาก็คือเรื่องของสมองเสื่อมโรคที่เจอ
เรื่องนอน อ่า ใช่สำคัญ ความจำ อ๋อโอเคอ่าฮะ
common ที่สุดก็คือเจอบ่อยที่สุดในกลุ่มอาการสมองเสื่อมก็คือโรคอัลไซเมอร์ disease
อัลไซเมอร์
ซึ่งก็เชื่อว่าในหลายๆบ้านหลายๆครอบครัวก็จะต้องมีผู้ใหญ่บางท่านในบ้านที่เริ่มมีอาการสมองเสื่อมเรียบร้อยแล้วเพราะว่าโรคนี้เนี่ยเจอค่อนข้างบ่อยมากๆเลยครับ
อืม อืม หรือว่าบางคนอาจจะไม่ถึงขั้นสมองเสื่อมแต่ว่าก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะหรือว่าตัวเองเป็นหรือเปล่านะเพราะว่าอายุมากขึ้นก็รู้สึกว่าจะจำอะไรจะนึกอะไรก็ช้าลงอ่ะ
ความจำแย่ลงอืม ใช่
เนาะนะครับดังนั้นจริงๆถ้ามาดูสถิติจริงเรื่องอัลไซเมอร์เนี่ยเราพบว่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะปัจจุบันเนี่ยจาก
อืม
ดับเบิลยู เอช โอ นะว่าเราพบว่ามีภาวะสมองเสื่อมหรือ dementia เนี่ยประมาณ ห้าสิบ กว่าล้านแล้วเขาคาดการณ์ว่าอีกประมาณ
มากนะอืม
ยี่สิบ กว่าปีเนี่ยจะเพิ่มขึ้น สาม เท่าคือประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านคน
โอ้อันนี้คือทั่วโลกใช่ไหมครับอืม
ทั่วโลกใช่ซึ่งพบว่าถ้าตัวเลขนี้แสดงว่าเกือบทุกบ้านน่ะจะต้องเจอบ้างว่าจะมีใครบางคนในบ้านที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับความจำและสมองนะครับ
อืม
แล้วถ้ามาดูในเอเชียเองเนี่ยงานวิจัยของเอเชียนะก็คือตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยก็พบว่าตัวเลขเนี่ยใกล้เคียงกันคือเพิ่มจากปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นะเพิ่มมา สองจุดห้า เท่า
อืม
ความชุกนะแล้วพบว่าขึ้นกับอายุด้วยถ้าอายุ หกสิบ กว่าๆถึง เจ็ดสิบ กว่าๆเนี่ยก็จะเป็นความชุกระดับหนึ่งคือประมาณ
อืม
ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าถ้า
อืม
เจ็ดสิบ กว่าถึง แปดสิบ กว่าจะเพิ่มไป สิบสามเปอร์เซ็นต์ และที่สำคัญถ้า แปดสิบสี่ ขึ้นไป พบว่าครึ่งหนึ่งจะเป็นเรื่องสมองเสื่อมเลย
ครึ่งๆเลย
สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย
แสดงว่าคนที่อยู่ในวัยตั้งแต่ประมาณ แปดสิบ ขึ้นไปนี่มีโอกาส สอง คนจะเจอ หนึ่ง คนที่เป็นอัลไซเมอร์ได้
ใช่ ใช่ ดังนั้นเรียกว่าความชุกเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆตามอายุเลย
แล้วก็ประกอบกับว่ายุคนี้สมัยนี้ก็เป็นยุคของผู้สูงอายุแล้วเนาะ ดังนั้นคนที่ยิ่งอายุเพิ่มมากขึ้นเราก็ต้องดูแลรักษาตัวสมองให้ดีๆมากๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืม
ทีนี้ก็จะมีคนอยากรู้เข้ามาคิดว่าตัวของคนไข้เองเนี่ยเขาเสี่ยงอัลไซเมอร์หรือเปล่า เอ๊ะหรือว่าแค่หลงลืมตามอายุธรรมดา
อืม
เขาแยกกันยังไงนะครับ
จริงๆอันนี้เป็นคำถาม most common เหมือน กันนะที่เราเจอกันว่าแบบว่าคนเริ่มสูงอายุมากขึ้นแล้วก็จะเริ่มมาถามว่าเออนี่พี่เริ่มสมองเสื่อมแล้วหรือเปล่า
most common เนาะเออ ก็จะต้องลืมบ้างอ่ะ เออ
เออจริงๆก็ต้องบอกว่ามันต้องแยกก่อนนะครับความขี้ลืมกับความหลงลืมเนี่ยมันแตกต่างกัน
อืม อือฮึอือฮึ
นะโดยที่คนที่ขี้ลืม
อืมอืม
เช่นลืมเอากุญแจออกจากบ้านมาด้วยหรือว่าเอากุญแจไปเก็บไว้ที่ไหนก็ไม่รู้เก็บไว้ในรถหรือเก็บไว้ในบ้านแล้วก็ออกจากบ้านมาเลยหรือว่าจำชื่อเพื่อนไม่ได้เจอคนคุ้นหน้าแล้วนึกชื่อไม่ออกแล้วสักพักนึงผ่านไปเวลาผ่านไปถึงจะนึกออกอ่ะแบบเนี้ยไม่ใช่การหลงลืม
อืมอืมอืม อ่า อ่าฮะ
อันนี้จะเรียกว่าเป็นการขี้ลืมตามอายุทั่วไปแล้วก็หลายๆคนที่เราเจอมากขึ้นก็คือว่าไม่มีเขาเรียกว่ายังไม่ได้จำตั้งแต่ต้นเลยนะก็คือสมาธิในการที่จะจดจำสิ่งนั้นนะเช่นเราเอามือถือวางไว้ในตู้เย็นแล้วเราก็ลืมไปเพราะว่ามัวแต่ไปง่วนทำอย่างอื่นอยู่จนลืมไปเลยว่าวางมือถือไว้ในตู้เย็นอะไรแบบนี้แต่ว่าสำหรับคนที่เริ่มมีอาการหลงลืมเนี่ยหรือว่าที่เรียกว่า
เออไม่มีสมาธิเนาะ สมาธิน้อยๆเออ ครับ
pathological forgetfulness เนี่ยครับก็คือการหลงลืมแบบที่มีอาการจริงๆ
อ่า อ่า
เขาจะเริ่มหลงลืมอะไรที่มันแปลกพิสดารไปกว่าเดิมนะครับก็เป็นการลืมที่ปกติแล้วคนทั่วไปมักจะต้องจำได้แต่เนี้ยคือจำไม่ได้และจำไม่ได้แบบจำไม่ได้จริงๆนะอย่างเช่นกินข้าวไปแล้วแล้วก็ลืมไปเลยว่ากินข้าวหรือ
อืม อ่าฮะ อืมอืม อืม
แล้วก็พอคนมาถามว่ากินข้าวหรือยังก็ตอบว่ายังเพราะว่าได้ลืมไปเรียบร้อยแล้วว่าตัวเองกินข้าวแล้วแบบนี้เป็นต้นหรือว่าไปในที่ที่คุ้นเคยซึ่งก็ไปอยู่ประจำแล้วไปหลงทาง
อืม ครับ อ่าหลงทาง
หาทางกลับไม่ได้แบบนี้เป็นต้นต้นนี่คือการลืมแบบที่เป็นอาการหลงลืมจริงๆถ้าเรามีอาการแบบนี้ก็เข้าข่ายว่าโอกาสที่เราจะเริ่มเป็นโรคสมองเสื่อมเนี่ยมากขึ้นมากๆเลย
อ่าฮะ คำนวณ อือฮึ อือฮึ
ครับซึ่งเราก็ต้องมาแยกระดับของความรุนแรงของการลืมด้วยโดยปกติแล้วเราจะแยกเป็นสามระดับลืมน้อยลืมกลางหรือว่าลืมแบบรุนแรงเลย
อืมใช่ อืม อ่าฮะ
ลืมน้อยๆก็อย่างนี้อย่างที่คล้ายๆที่พูดไปเมื่อกี้ครับลืมชื่อคนใกล้ตัวไปสถานที่บางสถานที่ที่แบบคุ้นเคยอยู่เดิมแล้วก็หลงทางแบบนี้แล้วก็คือเป็นระดับอ่อนนะฮะหรือบางคนที่เริ่มเป็นระดับรุนแรงขึ้นมาหน่อยก็จะเริ่มมีอาการที่เรียกว่าลืมในสิ่งที่เป็นเรื่องของกิจกรรมชีวิตประจำวันลืมการรับประทานอาหารคือไม่ใช่ลืมว่ารับประทานแล้วแต่ว่าลืมวิธีการกินการตักช้อนเข้าปากพวกนี้นี่คือระดับ
อ่า อ่อน อืม อ่าฮะ
moderate เนาะลืมวิธีการอาบน้ำแต่งตัวจะต้องมีผู้ช่วยเพิ่มเข้ามาแล้วก็ลืมแบบรุนแรงก็คือลืมทุกอย่างเลยลืมแม้กระทั่งคนที่อยู่ในครอบครัวคนใกล้ชิดก็จำไม่ได้แล้ว
อืม ครับ อืม อืม
ไม่สามารถดูแลตัวเองได้เลยเพราะว่าลืมทุกอย่างเลยเดินไม่ได้บางคนเริ่มกลืนไม่ได้แบบนี้เป็นต้นนะครับซึ่งอาการพวกนี้ก็ต้องบอกว่าก็เหมือนกับการที่ระดับสมองเนี่ยมันเหมือนย้อนวัยกลับไปเป็นเด็กเด็กลงเด็กลงจนกลายเป็นเด็กทารกที่ไม่เคยได้เรียนรู้วิธีการใช้ชีวิตมาก่อนเลยแบบนี้ซึ่งจริงๆอ่ะในคนกลุ่มที่ลืมอ่อนๆแบบแรกที่เราพูดไปนะฮะประมาณ สิบถึ ถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเรามีอาการกลุ่มนี้เนาะจะกลายไปเป็นโรคอัลไซเมอร์ได้ภายในหนึ่งปี
อืม
เพราะฉะนั้นคนใกล้ชิดก็ต้องสังเกตดูนิดนึงนะครับว่าเขามีอาการพวกนี้หรือเปล่าเพราะถ้าเริ่มมีแล้วเนี่ยก็อาจจะต้องไปพบแพทย์หรือว่าตรวจหาสาเหตุเพิ่มเติมว่าอาจจะเป็นอาการหลงลืมแบบอื่นที่ไม่ใช่อัลไซเมอร์ก็มีอีกหลายโรคเลยที่เกี่ยวข้องกันนะครับ
อืม อืม อือฮึ
จากรายงานนะครับแล้วก็สถิติต่างๆเราก็จะเจอว่าคนที่เป็นอัลไซเมอร์ส่วนใหญ่แล้วเป็นผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย
ครับผม อืมสถิติครับ อา
อืมมันมีเหตุผลอะไรตรงนี้ไหมครับ
ซึ่งจริงๆเขาพบว่าตัวเลขประมาณ สอง เท่าเลยนะหมอกิตว่าถ้าผู้หญิงหลังหมดประจำเดือนแล้วมีโอกาสจะเป็นโรคสมองเสื่อมมากกว่าผู้ชายประมาณ
อืม
สอง เท่า เหตุผลก็เพราะว่าเรื่องฮอร์โมนเอสโตรเจนหรือฮอร์โมนเพศหญิงเนี่ย
ครับ
ที่ตกลงอย่างรวดเร็ว เพราะว่าฮอร์โมนเพศหญิงหรือเอสโตรเจนเนี่ยช่วยทำให้เซลล์ประสาทสื่อสารกันได้ดีขึ้น
อา
หรือเรียกว่า synapse ทำทำงานดีขึ้นนะครับ การที่มีเอสโตรเจนอยู่ก็ทำให้สมองเนี่ยทำงานได้ไวนะครับ แต่ว่าอันที่สองเองก็คือเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการไหลเวียนของเลือดครับ
อืม
เพราะว่าเอสโตรเจนเองก็มีส่วนทำให้หลอดเลือดเนี่ยยืดหยุ่นดีและแข็งแรง
อา
ดังนั้นถ้าเอสโตรเจนน้อยลงไปเนี่ยก็จะทำให้มีผลต่อการไหลเวียนของเลือดไปที่สมองด้วยเช่น และอันที่สามก็คือการกำจัดเบต้าอะไมลอยด์ก็คือว่าถ้าเอสโตรเจนลดลงเนี่ยการกำจัดของเสียก็ลดลงด้วยเช่นกัน
อืม ครับ
จริงๆล้อไปกับเรื่องการไหลเวียนของหลอดเลือด ถ้าไหลเวียนไม่ดีโอกาสที่ของเสียจะออกมาก็น้อยลงเช่นกัน
อืม เหมือนท่อมันตันอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่ ดังนั้นการที่ฮอร์โมนตกลงมาก็มีโอกาสที่ทำให้ความเสี่ยงของโรคสมองเสื่อมมากขึ้น โดยเฉพาะคนที่หมดประจำเดือนเร็วๆ เราพบว่าบางคนเนี่ยอาจจะเกิดจากการตัดรังไข่หรือมดลูกอาจจะมีก้อนเนื้อแล้วตัดตัดมดลูกรังไข่ไป
อืม อืม มดลูกและรังไข่ไปพร้อมกันอืม
ไปและไม่มีการชดเชยฮอร์โมนที่เพียงพอก็ทำให้มีความเสี่ยงของโรคสมองเสื่อมตามมาได้นะครับ ก็พบว่าจากสถิติก็เลยมากถึง
อืม
หนึ่งจุดห้า ถึง สอง เท่าในคนที่หมดประจำเดือนแล้ว
เทียบกับกลุ่มผู้ชายอา
เทียบกับผู้กลุ่มผู้ชายใช่ ปัญหาของผู้สูงอายุอีกอย่างหนึ่งคือว่าเวลาอายุมากขึ้นเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องหลอดเลือดตามมา
อืม
ไม่ว่าจะเป็นหลอดเลือดหัวใจหลอดเลือดสมอง
อืม
และจริงๆคนที่เป็นหลอดเลือดสมองไปแล้วเนี่ยมีความเสี่ยงเกี่ยวกับเรื่องอัลไซเมอร์แค่ไหนนะครับหมอกิต
คนที่เป็นอ่าภาวะที่เรียกว่าเป็นหลอดเลือดสมองเสื่อมหรือว่ามันมีการตีบหรือการแตก
อืม อืมตีบแตกเข้าไปขึ้น
อ่าหลายๆคนก็จะเรียกว่า stroke หรืออัมพฤกษ์อัมพาตอะเนาะซึ่งโรคเนี้ยจริงๆก็เป็นโรคเกี่ยวข้องกับเส้นเลือดของสมองที่มันเสื่อมไปตามอายุจริงๆก็มีปัจจัยเสี่ยงหลายๆอย่างอย่างเช่นอ่าการเป็นความดันเบาหวานไขมันในเลือดสูงแบบนี้หรือว่าบางคนสูบบุหรี่นอนน้อยแบบนี้เป็นต้นซึ่งปัจจัยพวกนี้ก็เป็นปัจจัยเดียวกันกับคนที่เป็น
stroke นะฮะ อืม อืม เบาหวาน อือฮึ ครับ อืม
stroke และคนที่เป็นอัลไซเมอร์มักจะเจอร่วมกันซึ่งเราก็จะพบว่าเมื่อคนที่เริ่มเป็น
เหมือน อ่ะ
stroke ไปแล้วเนี่ย
อืม
ภายในหนึ่งปีเขามีโอกาสมากขึ้นถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะกลายไปเป็น dementia หรือว่าโรคสมองเสื่อมด้วยแล้วก็โดยรวมๆแล้วก็คือเมื่อเราเป็น
อืม
stroke แล้วเนี่ยโอกาสที่เราจะเริ่มกลายเป็นโรคสมองเสื่อมหรืออัลไซเมอร์เนี่ยเพิ่มขึ้นสองเท่า
แล้วเรื่องนอนเนี่ยสำคัญกับเรื่องความจำแค่ไหนนะครับหมอกิต
เราพูดเรื่องนี้กันไปรอบที่แล้วด้วยเหมือนกันใช่ว่าเรื่องนอนสำคัญกับความจำมากๆเพราะว่าในสมองของคนเราจะมีระบบระบบหนึ่งที่เรียกว่า
รอบที่แล้วเนาะว่าเรื่องนอนสำคัญมาก อืม
glymphatic system เนาะ
อือฮึ lymphatic
ซึ่งตัว glymphatic system อ่ะมันเหมือนเป็นท่อระบายน้ำของเซลล์สมอง
อืม
คือเซลล์สมองเวลามันทำงานไปเรื่อยๆมันก็จะสร้างของเสียขึ้นมาอยู่เรื่อยๆนะครับแล้วก็ต้องเทน้ำทิ้งเนี่ยออกไปในระบบเนี้ยแล้วก็ขับออกไปจากสมอง
อืมมันมีแบบพยายาม
ซึ่งระบบนี้จะทำงานได้ดีก็ตอนที่เรานอนหลับลึกเท่านั้น
อืม
ดังนั้นอ่ะคนที่นอนน้อยเนี่ยก็จะมีผลทำให้ไม่สามารถเคลียร์ขยะออกจากสมองได้มีการศึกษานะครับว่าถ้าเรานอนหลับลึกดีๆแค่คืนเดียวเนาะมันก็จะสามารถเคลียร์ขยะออกไปจากสมองได้ค่อนข้างเยอะมาก
อา <chuckles> เออ อืม
แล้วก็เช่นเดียวกันว่าถ้าเกิดว่าเรานอนไม่ดีหรือนอนดึกสักคืนหนึ่งเนี่ยก็จะสะสมขยะเอาไว้ในสมองเยอะมากด้วยเช่นกัน ในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยนิตยสาร
อืม
Nature Neuroscience เนี่ยก็ตีพิมพ์ออกมาด้วยนะครับว่าในคนที่อายุสูง
อืม
ห้าสิบหกสิบ ปีเนี่ยถ้าเกิดว่าเขานอนน้อยกว่า หก ชั่วโมงต่อคืน ก็มีโอกาสเสี่ยงเป็นอัลไซเมอร์ได้เพิ่มสูงขึ้นถึง
เออ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวอัลไซเมอร์อ่ะเมื่อเป็นไปแล้วอ่ะมันรักษาไม่ได้มันได้แค่ชะลอเฉยๆแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือทำยังไงก็ได้เพื่อชะลอไอ้สมองของเราเนี่ยให้ยังคงดีให้อยู่ได้ไปให้นานที่สุดเพื่อป้องกันการเป็นอัลไซเมอร์ให้ได้นะครับ
รักษาไม่ได้ใช่ นานๆ อืม อืม ครับ
ซึ่งจริงๆนิตยสาร Lancet เองก็เพิ่งตีพิมพ์มาปี สองพันยี่สิบสาม มันมีปัจจัยอยู่ประมาณสักสิบกว่าปัจจัยที่กระตุ้นให้คนอ่ะเป็นอัลไซเมอร์ได้มากขึ้น
เออ เออ อือฮึ
หลายๆข้อเราก็รู้กันอยู่แล้วครับไม่ว่าจะเป็นความดันเบาหวานไขมันการสูบบุหรี่พวกนี้เราพูดตลอดเวลาว่ามันกระตุ้นทำให้เส้นเลือดอ่ะมันเสื่อมลงปัจจัยเสี่ยงอื่นๆอีกนะครับอย่างเช่นอ้วนลงพุงอ่าอันนี้ก็จะเป็นโรคกลายเป็นโรคอ้วนแล้วนะครับปัจจุบันเนี่ยถือว่าเป็นโรคละแล้วก็ในผู้สูงอายุเราก็จะเจอว่าบางคนเนี่ยถ้าเป็นต้อกระจกเนาะ
โอเค เบาหวาน ครับ อาอ้วนลงพุง อืม ครับ
ความรับรู้เนี่ยมันลดลงเพราะว่าการมองเห็นอ่ะมันเกิดยากขึ้นก็จะทำให้สมองเนี่ยเสื่อมไปมากขึ้นได้หรือบางคนเนี่ยหูอ่าเริ่มหูหนวกหรือว่าได้ยินน้อยลงอันนี้ก็มีมีผลด้วยเช่นกันกับอีกอันหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือเรื่องความเหงา
อืม หูเนาะ อา อา <chuckles>
อืมความเหงามันเริ่มเป็นสิ่งที่หลายคนมองข้ามเนาะโดยเฉพาะผู้สูงอายุเนี่ยเวลา
อา ๆ
ญาติๆเพื่อนๆเขาอ่ะบางคนก็ไม่อยู่แล้ว
อา
อ่าแล้วก็ตัวผู้สูงอายุเองบางทีเขาต้องการการช่วยเหลือจากคนรอบข้าง
อืม
แล้วคนรอบข้างบางทีก็ต้องไปทำงานนะก็ไม่มีใครดูแลใช่ไหมครับเขาก็จะอยู่บ้าน
อืม
แล้วก็มีความเหงาเกิดขึ้นไม่ค่อยได้สื่อสารกับใครไม่ค่อยได้ใช้สมองสักเท่าไหร่อ่าตรงเนี้ยจริงๆแล้วเราสามารถแก้ได้ด้วยการที่แบบอาจจะมีสัตว์เลี้ยงหรือว่ามีเด็กๆในบ้านให้เขาได้ไปเล่นพาเขาออกไปข้างนอกไปเจอสังคมพวกนี้ก็จะป้องกันให้ภาวะความเหงามันเกิดได้น้อยลงแล้วก็ทำให้โอกาสเสี่ยงการเป็นอัลไซเมอร์น้อยลง
อา อา แสดงว่าปฏิสัมพันธ์สำคัญมาก ๆ ในการประคองเรื่องสมรรถภาพของสมองไว้
ใช่แล้วก็ปัจจัยทั้งหมดที่พูดมาเมื่อกี้เนี้ยครับมีผลกับการเกิดอัลไซเมอร์ประมาณ
ครับ
สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
โอ้ อะฮะ
คือถ้าเราสามารถป้องกันได้ก็ลดโอกาสเป็นอัลไซเมอร์ไปได้ครึ่งหนึ่งเลย
อืม
ครับหลายๆคนก็เลยอยากรู้ต่อเลยครับว่าแล้วเราอ่ะมีความเสี่ยงที่จะเป็นอัลไซเมอร์แล้วหรือยัง
อืม
มันมีวิธีการตรวจอะไรได้บ้างในปัจจุบันว่าเรากำลังเสี่ยงอยู่หรือเปล่า
อา งี้ต้องเล่าก่อนว่า อัลไซเมอร์เนี่ยจริง ๆ วินิจฉัยเขาวินิจฉัยจากอาการก็ได้
อืม
คือถ้าเริ่มมีอาการเนี่ยก็สามารถวินิจฉัยอัลไซเมอร์ได้แล้วอาการการตรวจร่างกายนะ
อืม
ดังนั้น จริงๆแล้วอัลไซเมอร์เป็นอาการแต่กว่าจะมีอาการเนี่ยต้องใช้เวลาสะสมความเสี่ยงเป็นระยะเวลานานอาจจะเป็น ห้า ปี สิบ ปีกว่าอาการจะออกมานะครับ
อื ม ก็คือถ้าเจอตอนนั้นคือเป็นเรียบร้อยอืม
เป็นเรียบร้อยแล้วใช่ แต่ตอนนี้เริ่มมีการตรวจใหม่ๆออกมาแล้ว
ครับ
สามารถตรวจความเสี่ยงได้จากเลือดนะ และอีก test หนึ่งที่สามารถตรวจได้ก็คือตรวจระดับวัดระดับ p-tau ในเลือดครับ คือ p-tau สองหนึ่งเจ็ด แล้วก็ หนึ่งแปดหนึ่ง นะครับ ซึ่ง p-tau สองตัวเนี้ยถ้ามีสูงในเลือดเนี่ยก็จะบ่งได้ว่าโปรตีนที่เป็นขยะเนี่ยในสมองเยอะแล้ว แล้วท้นมาในเลือดเนี่ยก็แปลได้ว่าในสมองน่าจะเยอะเช่นกัน ทั้งนี้ทั้งนั้นอันนี้ไม่ใช่การตรวจเพื่อวินิจฉัยนะครับเพราะว่าปัจจุบันยังไม่สามารถอยู่ใน
ครับ
guideline ได้ แต่ว่าตรวจเพื่อดูความเสี่ยงหรือพยายามจะเรียกว่า early detect หรือว่าพยายามตรวจให้เจอให้ไวๆ และเพื่อป้องกันให้เร็ว
อืมโดน
สุดท้ายเนี่ยยังไงต้องมีการตรวจแลบพื้นฐานนะความเสื่อมอัลไซเมอร์เกี่ยวกับเรื่องเบาหวาน
อืม
และก็เกี่ยวกับเรื่องหลอดเลือดที่ไม่ดี ดังนั้น การตรวจน้ำตาลสะสม ระดับไขมันสูง ระดับการอักเสบในหลอดเลือด ก็ยังสำคัญเพื่อป้องกันรากที่แท้จริงอยู่ดี
ก็ยัง อืม
แต่ถ้าสมมุติว่าคนไข้ไม่สะดวกที่จะตรวจเลือดเนี่ย หมอคิดว่ามีอะไรที่สามารถช่วยได้อีกไหมครับ
จริงๆก็จะมีตัวแบบสอบถามอยู่อันนึงอะครับเรียกว่า
อืม อืม
MoCA Questionnaire เนาะ
อืม
ตัว MoCA เนี่ยใช้เวลาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีในการทำนะครับก็เขาก็จะมีให้ทำมีคำถามเป็นคำถามที่ถามว่าเออตอนนี้วันอะไรเวลาอะไร
อืมอืม อืม
อ่าเรารู้หรือเปล่าจริงๆเป็นคำถามที่ไม่ได้ยากอะไรแต่ถ้าเรามีภาวะสมองเสื่อมจริงๆเราจะทำมันไม่ได้อืมมันก็จะใช้ในการบอกได้ว่าตอนนี้เรามีภาวะสมองเสื่อมแล้วหรือยังถ้า
<chuckles> อ๋อ อะฮะ
บางคนที่สนใจก็สามารถไป search ได้เลย MoCA M O C A เนาะอ่า questionnaire ใช่
อะฮะ Questionnaire แล้วปัจจุบันถ้าสมมุติเป็นอัลไซเมอร์แล้วเขามีวิธีการรักษายังไงบ้างครับหมอกิต
ในปัจจุบันเนี่ยเขาก็มียาอยู่หลายขนาดเหมือนกันนะครับที่ไว้ใช้สำหรับคนไข้ที่เป็นโรคอัลไซเมอร์
อืม ครับ อัลไซเมอร์แล้วอะฮะ
ตัวที่ common มากๆเลยก็คือ
อืม
cholinesterase inhibitor
อะฮะ
ก็คือตัว acetylcholine เนี่ยมันเป็นสารสื่อประสาทตัวหนึ่งเนาะซึ่งมันก็จะวิ่งกันอยู่ในสมองของเราเนี่ยแหละไอ้ตัวเนี้ยถ้าเกิดว่ามันมีมากๆมันก็จะทำให้สมองของเราอ่ะยังคงทำงานได้ดี
อืม อืม อืม
ดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยใช้หลักการนี้ครับไปป้องกันไม่ให้ตัวเนี้ยมันถูกเก็บ รีไซเคิลทิ้งไปเขาก็อาศัยหลักการนี้ครับ
อา
คิดค้นยาขึ้นมาเพื่อไปบล็อกไม่ให้ไอสารอะซิทิลโคลีนเนี้ยมันถูกทำลายไป
อา
อ่ามันก็จะอยู่ได้นานขึ้นก็จะทำให้ตัวสมาธิของเราดีขึ้นได้บ้างอ่าสมองเราทำงานดีขึ้นได้บ้างแต่ก็เป็นแค่ชั่วครั้งชั่วคราวนะครับดังนั้นการที่เราทานยาหรือฉีดยาอ่ามันช่วยกำจัดขยะได้จริงแต่ก็ไม่ได้ฟื้นเซลล์ที่มันตายไปแล้วให้กลับมาได้ดังนั้นมันก็คือช่วยแค่ชะลอเฉยๆแต่ไม่ได้รักษานะครับ
อะฮะ อืม อา อืม อืม แสดงว่าถึงแม้ว่ายาจะใหม่มากๆแล้วเนี่ย
อืม
ก็ยังทำได้แค่ชะลอเนาะ เพราะว่า
ใช่
สมองที่บาดเจ็บไปแล้ว ถูกทำลายไปแล้ว ก็ไม่สามารถย้อนกลับมาใหม่ได้ ดังนั้นถ้าเห็นวิธีการรักษาเนี่ย
ใช่
ป้องกันน่าจะดีที่สุดเลยเนาะ
ใช่ครับคุ้มค่ากับการลงทุนแน่นอน
อืม จะเห็นว่าอัลไซเมอร์เนี่ยเป็นโรคที่ มีอาการและรุนแรงเนาะแต่ว่า
อืม
อาการเองที่เกิดขึ้นเนี่ยก็สามารถป้องกันได้โดยการทำง่ายๆนะเริ่มจากที่ตัวเราเนี่ยเป็นการกินออกกำลังกายนอนรวมถึงการปรับสมดุลฮอร์โมนให้เหมาะสมอันนี้ก็ช่วยเรื่องการชะลอความเสื่อมได้อย่างมากเลยทีเดียว
แล้วถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้หมอสองคนด้วยนะครับ แล้วก็กดแชร์ไปให้กับคนที่เรารักหรือว่าคนที่กำลังมีอาการหลงลืมอยู่นะครับ สำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ